ค่ะมาดูพลังงานไพ่ใบที่หนึ่งนะคะไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลนะคะได้ไพ่ หมายเลขสามห้านะคะเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ เอ่อเหมือนกับว่าตัวท่านน่ะจะมีคนแบบเข้าอกเข้าใจมีเพื่อนรักมีคนรักใคร่อ่าไปไหนใครก็นิยมยกย่องใครก็ให้การต้อนรับนะคะเป็นมิตรภาพกับคนอื่นคนอื่นก็เป็นมิตรภาพกับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ ต่อไปในตำแหน่งการเงินค่ะว้าวตำแหน่งการเงินออกรถป้ายแดงหมายเลขสิบเก้าค่ะ บ่งบอกถึงความล่ำซำในทางการเงินเลยนะคะหาเงินหารายได้ดีมากๆค่ะเงินไหลมาเทมาเงินเข้ามาเยอะอยากซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะเพราะรายได้ดีมากๆนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งสหัชชะบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะ อ่าเหมือนกับว่าท่านมีบุญบารมีก็ได้ค่ะคนที่เข้ามาร่วมบุญมา ช่วยเหลือเนี่ยนะช่วยเหมือนกับทำให้งาน สิ่งเนี้ยมันสำเร็จลุล่วงเนี่ยคุณต้องมีบารมีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวตุลจะต้องมีบารมีมีคนนับหน้าถือตาถึงสามารถสร้าง วัตถุ ที่เป็นเอ่อ สิ่งที่สักการะบูชาของคนที่มีใจศรัทธากับเรื่องของศาสนาถ้าพูดจากหน้าไพ่นะคะแต่มันอาจจะไม่ได้แปลเป็นเรื่องนี้เลยก็ได้นะคะถ้าแปลจากความหมาย ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนามันก็คือการได้รับความร่วมมือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรทำงานอะไรท่านขอร้องใคร ขอความช่วยเหลือจากใครทุกคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยชาวราศีตุลเป็นคนที่ดีกับคนอื่นใจดีกับคนอื่นเพราะฉะนั้นท่านจึงมีมิตรภาพที่ดีมีคนให้ความร่วมมือนั่นเองนะคะ ต่อไปในตำแหน่ง บ้านนะคะที่อยู่อาศัยอันนี้ระวังเรื่องของความขัดแย้งของคนในบ้านได้ด้วยเหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องของ ญาติพี่น้องระวังเรื่องของมรดกเรื่องของการ หยิบยืมการค้ำประกันอะไรอย่างนี้ก็ระวังไว้หน่อยนะคะในกรณีที่ เป็นเรื่องของ ญาติพี่น้องเรื่องของครอบครัวอาจจะมีเรื่อง ขัดแย้งกันแบบนี้ได้นะคะ อืมดูไปแล้วก็ไม่น่าจะรุนแรงนะคะเพราะไพ่ใบถัดไปเป็นไพ่ เหมือนกับเขาเรียกว่า อ่าปัดรังควานนะคะขจัดปัดเป่านะความหมายไพ่อะอยู่ตำแหน่งบุตตะนะคะอยู่ตำแหน่งบุตตะตำแหน่งโชคลาภซะด้วยนะคะหมายเลข เอ่อหกสิบแปดค่ะนะอยู่ตำแหน่งตีโกนหน้าลัคนาเพราะฉะนั้นแม้ว่าตำแหน่งพันธุอาจจะมีความขัดแย้งความวุ่นวายของญาติพี่น้องอืมนะคะแต่แล้วก็สงบลงได้นะคะด้วยไพ่ขยายเป็นไพ่ที่ดีนะคะอาจารย์มองว่าเรื่องจะคลี่คลาย นะคะหรือถ้าท่านมีบุตรมีลูกน้องบริวารอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าดีกับท่านนะคะอืมไว้วางใจได้นั่นเองนะคะในตำแหน่งศัตรูอุปสรรค ไม่มีค่ะไพ่ไม่มีศัตรูนะคะ คือจริงๆอ่ะไพ่ดีหมดแหละนะคะเพราะฉะนั้น ท่านจะไม่มีศัตรูมีแต่คนให้ความร่วมมือนะคะ ต่อไปตำแหน่ง คู่ครองคนรักค่ะ คู่ครองคนรักเนี่ยถ้ามองจากลักษณะไพ่ก็ก็แปลความขัดแย้งได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะ ลักษณะคู่เนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าคู่ของคุณเนี่ยเวลา เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะทำเหมือนให้คุณ รู้ลิมิตของเขาอะว่าเขารับเราได้ประมาณไหน อ่านะคะอาจารย์แปลจากคำว่าตัดไม้คนข่มนามนะคนเรามันจะมี เอ่อ โลกส่วนตัวของตัวเอง safe zone ของตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจุดที่ว่าเรารับ คนนี้ได้แค่ไหนเขารับเราได้แค่ไหนเรารับเขาได้แค่ไหนอะความหมายน่าจะแปลแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคู่ครองอาจารย์ก็มองแค่ว่าเขาอะ มีจุดยืนของเขาเองไม่ได้เป็นเรื่อง ร้ายแรงอะไรทุกคนมีจุดยืนมีจุดที่ตัวเองต้องต้องทำไม่ก้าวก่ายกันให้เกียรติกันนี่แหละค่ะคือการใช้ชีวิตคู่ที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนตำแหน่งถัดไปเป็นตำแหน่งสุขภาพนะไพ่ก็สวยงามดีนะคะแต่ถ้า action ไพ่อะก็ระวังคนที่อายุมากอาจจะเป็นเรื่องของภาพคนถือไม้เท้าเข่าขานะอาจจะมีปัญหาได้พวกกระดูกกล้ามเนื้อ นะคะก็ เช็คสุขภาพหน่อยก็ได้ด้านนี้นะคะแต่คนหนุ่มสาวไม่ได้เป็นปัญหานะคะ ตำแหน่งสุภะนะคะเมตตามหานิยม ก็อาจจะมองถึง ตัวชาวตุลเนี่ยอาจจะไปเสริมเสริมเสน่ห์เสริมดวงตัวเองอ่ะ อาจจะไม่ได้แปลถึงขั้น เขาเรียกว่า ลง ลงหน้าหน้าทองหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านจะไปทำพิธีอื่นก็ได้ในเรื่องของการ เหมือนเสริมเสน่ห์เสริมเรื่องของโชคลาภนะคะ คือเราไม่งมงายทำแบบที่ อืม เป็นกำลังใจได้นะคะแต่อย่างงมงายอาจารย์บอกก่อนนะที่จริงแล้วทุกอย่างมันสำเร็จด้วยตัวเราเนี่ยแหละค่ะแต่รู้แต่ว่าตำแหน่งสุภะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็แล้วกันนะคะเราก็จะเห็นว่า สุภาพเมตตามหายมหานิยมก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หนุนดวงท่านอยู่นะคะท่านทำอะไรก็ยังสำเร็จราบรื่นนะคะแต่ถ้าตามหน้าไพ่เราจะเข้าพิธีไม่เข้าพิธีก็ได้ไม่จำเป็นนะคะอาจารย์บอกก่อนนะคะอยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคนนั่นเอง ในตำแหน่งกรรมการงานขึ้นพรหมลิขิตนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละอาจารย์ถึงบอกคนดียังไงเทพเทวดาก็คุ้มครองนะคะการงานของท่านจึงมั่นคงค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่าน การที่ ทำงานเต็มที่นะคะเต็มที่กับงาน ผลงานมีออกมาก็เป็นที่ไว้วางใจเป็นที่นิยมของ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะคะหรือถ้าธุรกิจส่วนตัวถือว่าผลประกอบการกำไรมหาศาลได้ด้วยเหมือนกัน ในตำแหน่งลาภะบอกเก็บหอมรอมริบนะคะก็อาจจะบ่งบอกถึง ท่านเนี่ยมีเงินเข้ามาเยอะนะแต่ท่านก็จะแบ่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็ได้นะคะ ใช้ไปเท่าไหร่เจ็บเท่าไหร่ในแต่ละเดือนน่าจะเป็นคนที่รอบคอบ นะคะถ้ามองนะชาวตุลนะที่จริงชาวตุลก็น่าจะรอบคอบแหละเพราะเป็น ราศีที่เกี่ยวข้องกับตาช่างนะคะความเที่ยงตรงความยุติธรรม ความมัธยัสถ์ความรู้ค่าของเงินนะคะ ใบสุดท้ายสมัครสมานสามัคคีนะคะก็แปลว่าท่านอยู่ แบบอยู่กับส่วนรวมได้ดี คนในสังคมยอมรับในตัวท่าน ที่ทำงานยอมรับในตัวท่านท่านจึงมีความสุข กับการที่ เราไปไหนใครๆก็ชื่นชมอ่ะเราจะมีความสุขและมีกำลังใจที่ดีนะคะ หมายเลขโชคลาภนะคะมีหกแปด อืมข้างล่างก็แปดหก หกแปด แปดหกเนาะของท่านนะคะแล้วก็หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หมายเลขประจำตัว อ่าสามห้านะคะประมาณนี้พลังงานตัวเลขนะคะ อ่า ต่อไปดวงความรักคนมีคู่ค่ะ พลังงานดวงคนมีคู่นะคะท่านได้ไพ่ The Hermit Hermit อาจจะมองว่าเหงาโดดเดี่ยวอยู่กับตัวเองปล่อยวางศึกษาธรรมะ อืมหมายเลขเก้าเบิ้ลแต่ท่านอยู่บนความสุขแห่งเงินตราหรือความสำเร็จอยู่นะคะท่านน่าจะมีความสำเร็จในเรื่องของฐานะทางสังคมในเรื่องของงานแต่ความรักอาจจะเหงาเหงา นะคะอาจจะ คือไม่ได้แปลว่าเลิกแต่การพูดคุยอาจจะน้อยลงนะคะอาจจะนิ่งๆเฉยๆหรือ เป็นรัก ทางไกลค่ะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศอยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ห่างกันมันก็จะ ชอบคิดมากหวาดระแวงก็อาจจะมีปัญหานะคะ อ่าเราก็อาจจะ อืมพอไม่ได้ เอ่อคุยกันหรือไม่มีแมสเซจมาเราจะเริ่มคิดมากแล้วเริ่มคิด เขามีใครอื่นหรือเปล่าเขามีเราคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยอาการไพ่จะเป็นประมาณนั้นถ้างั้นเรามาดูเขาคนนั้นเลยล่ะเขาว่ามีใครจริงๆไหม ไพ่อัศวินถ้วยหกดาบอาจารย์มองว่า ก่อนที่มาเจอคุณเนี่ยเขามีคนอื่นเหมือนกันแหละเขามีใครมาก่อนเขาเลิกกันแล้วนะ ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครหรอกอาจารย์ว่าเขาโฟกัสกับงานมากกว่า นะ เขาจึงไม่ค่อยจะมีเวลาโต้ตอบกับคุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับนอนดึกเครียดกับงาน นะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้สุขภาพอยู่บ้างนะคะแต่ทางด้านว่าเขามีคนอื่นไหมอาจารย์มองว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีนะคะน่าจะเน้นโฟกัสในเรื่องของการ ทำงานมากกว่านะคะถ้างั้นเรามาดูพลังงานไพ่อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่อนาคตจะเป็นอย่างไรพลังงานไพ่ดีวิลขึ้นมา ห้าถ้วยนะคะอาจจะมีความยังมีความหวาดระแวงอยู่หึงหวงกันอยู่นะคะขออีกสามใบเพิ่มไว้ไง Temperance ราชินีถ้วยสามไม้ คือก็ปรับความเข้าใจกันได้ไม่ได้แปลว่าเลิกกันแค่ก็ยังเป็นความรัก แบบไปไปมามานะ ยังไปไปมามายังไม่ได้ถึงขั้นแบบจะตัดสินใจลงเอยมั่นหมายแต่งงานยังไม่เห็นนะคะแต่รู้แต่ว่า กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งก็ยังงงแงงยังยังมีปัญหาเยอะที่จะต้อง เอ่อปรับสมดุลเข้าหากันในเรื่องของความรัก นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานอาจารย์มองว่าคุณทำงานเก่งประสบความสำเร็จ แต่คุณจะยังไม่ได้สักเซสใน ในเรื่องของความรักณตอนนี้ก็น่าจะ เอ่อเหมือนอยู่คนอยู่คนละที่เลยอ่ะ อืม คนละจังหวัดคนละประเทศนะคะรอได้นะคะเดี๋ยวก็กลับมาใจเย็นๆถ้ามีปัญหากันอยู่นะ โอเคเรามาดูไพ่ ฮารุออราโคจะแนะนำว่ายังไง คือไพ่ เป็นการเล่นโทรศัพท์อะค่ะ คุ้มครองปกป้อง พังทลาย คือถ้ามองนะคะอาจารย์มองว่าอย่าใช้อารมณ์เกรี้ยวกราดนะคะ เพราะลักษณะเหมือน เหมือนไพ่ Devil เลยนะคะแต่ข้อความอาจจะเขียนว่าคุ้มครองปกป้อง แต่พอมาดู action ไพ่แล้ว มาขยายด้วยไพ่ The Tower นะคะพังทลาย นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็น่าจะเตือนว่าอย่าใช้อารมณ์ อย่า อย่าเอาความคิดของตัวเองไปตัดสินอาจจะ พังได้ง่ายๆ ประมาณนี้นะไพ่เขาจะ ให้ ชาวตุลเนี่ย drop เรื่องของอารมณ์ร้อนลงมานะคะ อืม ขอพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ Reconciliation นะคะ Pay attention Retreat พลังงานไพ่ข้อความของเขานะ เขาน่าจะมองว่าคุณกับเขาเลิกกันไม่ได้หรอก เหมือนเป็นสายใยแห่งรักผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณนะใช่เลย เป็นคนที่ ต้องเคย เคยเป็นคู่กันมาก่อนเนี่ย ความคิดของเขาแบบนั้นเลย เขาเชื่อแบบนั้นเลยนะคะ และเขาก็อยากอยู่กับคุณสองต่อสอง อยากมีเวลาให้คุณ อยากอยู่กับคุณมากๆนะคะ นี่ก็คือข้อความจากเขานะ โอเค มาดูดวง คนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีตุลค่ะ ไพ่ The Lover ไพ่ความรักขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีคนเข้ามาแล้วล่ะค่ะ จากที่ ตัวท่านอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ไปโฟกัสความรักสักเท่าไหร่ แต่พอถึงเวลา คนรัก เขาเหมือนชะตาฟ้าอาจารย์มองงั้นนะ คนเราเนี่ยมันมันมีอะไรที่ บังเอิญบังเอิญมาเจอกันก็ได้เนี่ย ถ้าอาจจะเจอกันเพราะการเดินทางก็ได้ นะคะ ปักนี้ต้องมีคนคนคนเข้ามาแน่นอนนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกแบบ อยากเปิดใจอ่ะ ท่านประทับใจในตัวเขาได้นะคะ อาจารย์มองงั้นเลยนะ ไม่งั้น Lover ไม่ขึ้นหรอกนะ จากที่แต่ก่อนก็อาจจะมองว่าฉันก็อยู่คนเดียวได้ ผมก็อยู่คนเดียวได้ แต่พอเห็นคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจอกันเพราะเรื่องของการเดินทางก็ได้ เรื่องของงานหรือการ พูดคุยโซเชียลก็ได้นะคะ บางทีเล่นๆเนี่ยมันมันอาจจะไปเจอใครที่คือเล่นแล้วมาเจอกันทางทางโซเชียลนะคะ บังเอิญแบบนั้นมีโอกาสสูงเหมือนกันนะคะ ที่อาจารย์มองเห็นไพ่ Page of Wands แปลว่าสังคมโซเชียลได้นะคะ และจะเกิดความรักเกิดขึ้นนะคะ และมองเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ด้วยนะชาวตุลนะ เป็นยังไงต่อไพ่ The Star สามไม้อ่าคุยกัน แบบก็ถูกอกถูกใจนะ อืมแต่ Tower ก็อาจจะมีปัญหา คืออาจารย์มองแรกๆอาจจะ อาจจะเหมือนโอเคเข้ากันได้แต่ พอดูดูไปสักระยะคนนี้ก็อาจจะยัง ไม่ได้แปลถึงขั้นที่จะ พิชิตหัวใจท่านได้ทันทันทีหรอกมันอาจจะมีหลายๆอย่างที่เขา ยังจะต้องปรับปรุงแก้ไข ที่ไม่ตรงใจคุณน่ะ เพราะชาวตุลนี้ค่อนข้างเฟ้น ค่อนข้าง strict ในการเลือกคู่อยู่แล้วทุกเรื่องแหละค่ะชาวตุลจะ strict มาก นะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีรูปแบบของตัวเองแหละไพ่พระสังฆราช เจ็ดไม้ Hanged Man เก้าถ้วยลุ้นอีกใบนี้นะคะอ่าโอเค อ่าอาจารย์มองอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะอาจจะ เหมือนกับ คุยคุยกันไปเหมือนดีแต่แล้วจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ พอมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย อาจารย์มองชาวตุลไม่ไม่แยแสนะเลิกก็เลิกไปเลยไม่คุยก็ไม่คุยคือจะไม่ได้ ง้อใครอ่ะคือตัวท่านรักตัวท่านเองมากรักพื้นที่ของตัวเองไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายในเรื่องที่ท่านไม่อนุญาตซะด้วยนะคะ เอ่อแต่แล้วเนี่ยอาจารย์มองเนี่ยการนั่งคุกเข่าเนี่ย คือคนเนี้ย เขาอะยังไปจากท่านไม่ได้หรอก นะ อ่า ถึงแม้จะเพิ่งเรียนรู้กันนี่แหละแต่เขาก็มีความรู้สึกประทับใจ นะคะเขาอาจเป็นคนที่เคยผิดหวังในความรักมากๆมาก่อนเหมือนกัน อืมดูจากหน้าไพ่เขาเนี่ย เศร้าพอสมควร แต่พอมาเจอท่านเนี่ยอาจารย์มองว่าท่านจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะ อีกเก้าถ้วยสามถ้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันค่อยเป็นค่อยไปมีโอกาสจะพัฒนาค่ะสำหรับคนโสดนะ โอเคค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ